รหัสดาว 78 รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวเกตุกระตุ้นครึ่งปีหลังส่งผลอย่างไรมีผลอย่างไรครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับแหมพอช่วงครึ่งปีหลังนะครับเป้งเริ่มต้นเลยนี่เรียกได้ว่าโอ้โห ดาวศุกร์กับดาวอังคารนะครับย้ายเข้ามาอยู่ในภพอรินะครับที่มีดาวเกตรออยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงสิบกว่าวันแรกของเดือนกรกฎาคมนะครับโอ้ความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับปัญหาและเรื่องราวอะไรต่างๆนี่จะเกิดขึ้นอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าปัจจุบันทันด่วนทีเดียวนะครับเพราะว่าที่ภพ นะฮะวินาศของท่านเนี่ยขณะนี้นะฮะมีดาวเสาร์มาประจำการอยู่ดังนั้นเนี่ยพอมีดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารนะครับซึ่งก็มีความเป็นคู่ศัตรูอยู่แถมมีเกตอยู่ด้วยตรงนั้นด้วยนะฮะก็ช่วยกระตุ้นนะครับมันทำให้ความเป็นคู่ศัตรูค่อนข้างรุนแรงนะครับค่อนข้างรุนแรงดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าคงจะต้องมีเรื่องที่จะต้องจำเป็นใช้จ่ายนะครับอย่างทันทีทันใดพอสมควรแต่ก็เรียกได้ว่ายังดีนะครับที่ว่าตัวของดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านเนี่ยมีความเป็นราชาโชคอยู่ในภพการเงินอยู่ดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ต้องกังวลไปนะครับถึงจะต้องมีการจำเป็นต้องใช้ต้องจ่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านจะมีความสามารถนะครับในการที่จะจ่ายออกไปได้ใช้ออกไปได้นะครับซึ่งโอกาสในการที่จะใช้จ่ายสิ่งเหล่านั้นด้วยความจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยก็จะมีอยู่แค่สิบกว่าวันนะครับหลังจาก ผ่านเดือนมิถุนายนไปเท่านั้นเพราะหลังจากนั้นแล้วประมาณวันที่ สิบสาม สิบสี่ นะครับดาวเกตก็จะย้ายออกมาแล้วนะครับมาอยู่ในภพปุตตะแทนนะครับโอ้ดังนั้นนี่เรียกว่าโล่งเลยนะครับโล่งเลยถึงจะมีความเป็นคู่ศัตรูคงอยู่นะครับยังไม่หายไปไหนนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าหากขาดตัวกระตุ้นแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าความเป็นปัจจุบันทันด่วนผมว่าลดลงไปเยอะนะลดลงไปเยอะทีนี้เนี่ยดาวเกตเนี่ยจะคอยไปกระตุ้นที่ภพไหนต่อไปอีกบ้างนะครับแน่นอนก็ต้องไปกระตุ้นที่ภพปุตตะนะครับภพพันธุนะครับภพสาชะนะครับแล้วก็ที่ภพกระดุมพระของท่านดังนั้นเนี่ยจะมองว่าไม่ได้ไปกระตุ้นในทุกสถานภพเลยนะครับคือแค่ช่วงแรกเท่านั้นเองที่อยู่ในทุกสถานภพภพที่เป็นภพเสียที่เหลือเป็นภพดีทั้งสิ้นดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าจังหวะต่างๆนะครับที่อยู่รอตรงนี้เนี่ยหากไม่มีดาวตกเสียเนี่ยนะครับโอ้โหผมบอกได้เลยโอกาสได้รับผลดีต่างๆมีนะครับมีนะครับมีจริงๆนะครับดังนั้นขอให้เบาใจได้ขอให้สบายใจได้นะครับในเรื่องราวต่างๆยิ่งในจังหวะท้ายๆนะครับก็เรียกได้ว่าจะเป็นจังหวะที่ดาวเกตเนี่ยนะฮะไป กระตุ้นที่ตัวของดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านนะครับซึ่งตอนที่ไปกระตุ้นนั้นน่ะก็คือช่วงประมาณสิ้นปีพอดีพอดีเลยนะครับพอดีพอดีเลยนะครับจังหวะตรงนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าโอกาสที่จะทำเงินทำทองนะครับโอกาสที่จะได้รับนะฮะ โชคลาภดีๆเกี่ยวข้องกับทางการเงินเพราะว่าพฤหัสของท่านเป็นราชาโชคอยู่นะครับก็จะมีโอกาสได้รับผลดีทีนี้เนี่ยในช่วงจังหวะเวลาตั้งแต่ ก่อนจะถึงสิ้นปีเนี่ยก็อาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องเข้ามาดูแลค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานของท่านนั่นแหละนะครับสักพักหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งนะเพราะว่าอย่าลืมว่าในห้วงเวลาตรงนั้นเนี่ยนะฮะดาวพระราหูเนี่ยก็ยังคง เอ่ออยู่ในภพการเงินอยู่กว่าจะขยับออกก็ต้องวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับพอสิบเจ็ดตุลาคมไปแล้วนี่ทีนี้โล่งแล้วนะครับโล่งแล้วเพราะว่าถึงเกตจะกระตุ้นนะครับแต่ก็เรียกได้ว่ามันก็เบาแล้วล่ะ <laughs> เบาแล้วไม่ไม่ล้วงทรัพย์มากแล้วทีนี้ไม่งั้นเนี่ยภายใต้ภาวะที่ดาวพระราหูยังคงอยู่ที่ภพการเงินเนี่ยบอกได้เลยครับว่าตัวท่านเองก็จะถูกรบกวนอยู่เนืองๆฮะในการที่จะต้องถูกเขาเรียกอะไรขอ เงินทองข้าวของอะไรต่างๆนะครับมันไม่อยากจะเรียกว่าไถเลยนะครับ <laughs> มัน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 ก็คือเป็นเป็นเขาเรียกอะไรต้องดูแลบริวารน่ะนะฮะเขาขอก็บางทีก็ด้วยความรักนะฮะด้วยความเมตตาท่านก็จะหยิบยื่นให้นะครับก็จังหวะตรงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าจะดูแล้วมีปัญหาอีกหน่อยเดียวก็คือในช่วงที่ดาวเกตไปกระตุ้นดาวมฤตยูที่อยู่นะฮะในภพสหัชชะเท่านั้นเองนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็พอรู้ตรงนี้ไว้ช่วงใกล้ๆสิ้นปีเราก็หนักแน่นไว้นะครับไม่จะได้ไม่เกิดปัญหากับเพื่อนฝูงนะแล้วก็เพื่อนร่วมงานอะไรทำนองนี้อดทนนิดนึงนะครับบางทีเพราะว่าจังหวะที่มีมฤตยูมีเกตเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเกิดเรื่องเกิดราวได้นะครับแต่สิ้นปีดีแน่นอนอวยพรนะให้ชาวลัคนาราศีมีนได้รับผลดีกันมากๆในช่วงสิ้นปีครับทุกท่านเลย